Test test ไมค์ไปก่อน
Test 1 2 3 3 2 1
ไหนชื่ออะไร
2 2 4 2 4 8 ชื่อ พีรมนค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Coffee Break with กาแฟ วันนี้คุณกำลังอยู่กับถวิกา สว่างวงศากุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่ากาแฟ ตอนนี้ก็เพิ่ง เรียนจบการศึกษาแกรด จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาภาคทัศนศิลป์ เอก จิตรกรรมค่ะ หรือว่า painting นั่นเองค่ะ จิตรกรรมหรือที่เรียกว่า painting นั่นเองค่ะ วันนี้ก็ถ้าเกิดว่าพูดไม่ชัดก็ ต้องขออภัยนะคะ เพิ่งผ่าฟันคุดมา หน้ามันมาโดนผึ้งต่อย ประคบอุ่นอยู่ค่ะ ASMR คือว่าหาถ้าแบบให้ specific ช่วง specific ไม่ได้ เพราะว่าวาดรูปตั้งแต่เด็กก็คือเหมือนเป็นแบบกิจกรรมที่ทำควบคู่กับการเรียนมาโดยตลอด เช่นเรียนไปก็แอบวาดรูปไป หรือว่าแบบว่าไปทำนู่นทำนี่ก็แบบเป็นสมัยก่อนแบบมีสมุด วาดรูปพก แบบเป็นลุคคูลๆเป็นลุคแบบคนติดๆ เอาหนังสือขึ้นมาแบบขีดๆ แล้วก็แบบเป็นความลับเก็บๆ ไม่ให้คนอื่นเห็น คือว่าเส้นทางของเราถูกบีบบังคับมาตั้งแต่เด็ก เราไม่ได้อยากเรียนวิทย์ เราก็เลยไปเรียนภาษา แต่ว่าตอนที่เราเรียนภาษา เราก็ไม่ได้อยากเรียนภาษาต่อ เพราะว่าเราก็ยังคงวาดรูปไปพร้อมกับการเรียนอยู่ ก็เลยมีคนแนะนำว่าไปเรียนแบบคณะศิลปะไหม เช่น นิเทศ กับศิลปกรรม แต่ว่านิเทศมันดูเป็นแบบ ไม่ใช่เวเท่าไหร่ อยากวาดรูปมากกว่านั้น ก็เลยเข้าศิลปกรรม จะได้แบบวาดรูปเป็นคนติดๆคนหนึ่ง คือตอนแรกอะถ้าพูดได้อยากเป็นศิลปินไหมอะมันทุกคนมันก็ต้องแบบมีความคิดเนี้ยในหัว คือถ้าเราเรียนสายนี้มา ทุกคนก็ต้องคิดว่า ไม่มากก็น้อยก็ยังจะต้องอยากเป็นศิลปิน แต่คือว่าทีเนี้ยแบบว่าตอนแรกก็มองทางไม่ค่อยเห็น ไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นศิลปินอะทำยังไง หรือว่า ก็คือไม่มีใครรู้ว่าการที่จะเป็นศิลปินอะมันต้องผ่านอะไรบ้าง หรือว่าทำไงถึงจะแบบมีคนเรียกเราว่าเป็นศิลปินคนหนึ่ง แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยได้รับโอกาสดีๆ จาก Gallery VER ใช่ใช่โลโก้ขึ้นเลยแบบว่า เราก็เลยได้เป็นศิลปิน เพราะว่ามี VER ถ้าไม่มี VER ก็ไม่มีเรา เพราะมันเป็นฝันที่ไม่กล้าฝัน
ที่ไม่กล้าฝัน ที่คนธรรมดาคนหนึ่งไม่กล้าฝัน
ขอบคุณ VER Gallery คือว่าในขณะที่ทุกคนอ่ะกำลังตามหาตัวเองอยู่ แล้วเราที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรจะตามหาตัวเองที่ไหน เพราะว่าตัวเองอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้คือหลงทางสุดๆ ก็เลยยื่นข้อเสนอกับบุคคลหนึ่งว่า เราจะทำการทดลองไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราชอบอะไรอ่ะ เราก็จะทำอันนั้นต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบอ่ะ เราก็จะเก็บเอาไว้ใช้ในอนาคต เพราะฉะนั้น เรียกได้ว่า ลูกแกะหลงทางตัวนี้ เดินกินหญ้าริมทางไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอหญ้าที่มันเด็ดกว่าคนอื่น
อ๋อคือตอนนี้ก็ยังอยู่ใน process การทดลองอยู่
ใช่ ไม่ในขณะนี้ก็ยังคงเป็นแกะเดินกินหญ้าอยู่ <laughs> แต่ ก็จะเห็นได้แบบในงานปัจจุบัน เช่นพวกอะไรที่เป็นแบบ texture ยิบยิบย่อยๆ ก็คือผ่านแบบการทดลองมาหมด แต่ว่าบางการทดลองอะที่แบบ process มันแบบแอบค่อนข้างยุกยิกแล้วก็เยอะอะไรเงี้ย ก็อาจจะถูกเก็บไว้ใช้ในอนาคตไปเลย เพราะเรารู้สึกว่าเทียบกับ เรียกว่าอะไรอะเวลาที่ทำกับผลงานที่ result ที่มันออกมา มันอาจจะยังแบบดูไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ แต่ว่าที่มันได้แน่ๆมาจากผลการทดลองก็จะเป็นแบบ texture ค่ะ เพราะว่าอยากให้งานแบบ ไม่ใช่แค่แบนๆ แต่ว่ามีนูนสูงแบบนูนสูงนูนต่ำในงานด้วย จะได้แบบ ไม่ดูน่าเบื่อ งานที่ใช้ผ้าเฝือก นึกชื่องานไม่ออก แต่ว่างานที่ใช้ผ้าเฝือกแบบว่า มัน เป็นลูกเล่นที่แบบ คนก็จะถามเยอะว่าเอ้ย อันนี้ใช้อะไรทำ คือผ้าเฝือกอาจจะไม่ใช่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น แต่สำหรับเราคือมันแบบยิ่งใหญ่มาก texture ดีมาก คือเหมือนแบบจับให้เป็นทรงไหนก็ได้ ชอบผ้าเฝือก แล้วก็จะมีพวก เขาเรียกว่าอะไร putty ที่โปผนัง อันนี้ก็ไม่ได้แบบหูโคตรใหม่ แต่ว่า อยู่ดีๆ ที่เราจะเอาไอ้ที่โป๊ผนัง ต้องไปเดินซื้อเนี่ย โคมตืดเนี่ย <laughs> ไม่ได้เอามาโป๊ผนัง เอาทำงานศิลปะ มันดูแบบยิ่งใหญ่อะสำหรับแกะหลงทาง แต่
เปลือกนี่คือแบบอยู่ๆหรือว่ามีอยู่ที่บ้านซื้อมาตั้งใจซื้อมาทำงาน
ผ้าเฝือกคืออาจจากใจ <laughs> ไม่ผ้าเฝือกเนี่ยจากใจจริงคือเพื่อนอะแนะนำมาอีกที คือตอนแรกไปดูงานคนอื่น บุคคลท่านหนึ่ง สามารถพูดชื่อได้ไหม งานของคุณอุดมศักดิ์ กิษณมิตร <laughs> ก็คือเขาแบบมี texture แต่เขาไม่ได้ใช้ผ้าเฝือกนะ แล้วก็ยืนคุยกับเพื่อนว่ามันดูเป็นแบบแถบตารางดี แล้วเพื่อนก็บอกว่ากูว่าเนี่ยผ้าเฝือก แต่มันไม่ใช่ผ้าเฝือกสรุป แต่พอเอามาทำแล้วแบบ อุ๊ย มันแบบค้นพบ ก็ขอบคุณคุณอุดมศักดิ์กฤษณะตื้อ คัด ก็ต้องขอบคุณศิลปินท่านนั้นที่ แบบ inspire เราให้เรามีผ้าเฝือกในวันนี้ ขอบคุณค่ะแต่
โอเคหมด
เรื่องความเปรียบเทียบอะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้นะ จะถามใครอะทุกคนก็เป็น เพราะว่า พอเราชอบแข่งธรรมชาติของมนุษย์คือชอบแข่งแล้วนี่ชอบแข่งมาก competitive สูงมากเป็นคนชอบแข่ง แต่คือพอเรียกว่าอะไรอะพอเราทำงานไปเรื่อยๆอะตอนแรกอะ skill เรื่อง skill มันแข่งได้จริงเพราะว่ามันมีตัวชี้วัดที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แต่พอถึงเวลาที่ทำงานตัวเองอะ มันก็รู้แล้วว่า ไม่มีใครอะเหยียบอยู่ในทางเดียวกันค่ะทุกคนมีทางของตัวเองอย่างเดียวที่ควรจะแข่งอะก็คือแข่งกับตัวเองนั่นแหละว่าเราจะแบบ defend ให้คนอื่นรู้สึกแบบ เชื่อในการทำงานของเราได้มากแค่ไหน แล้วก็ มันเป็นเรื่องปกติที่แบบเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนู้นคนนั้นเก่งกว่าแต่ก็แบบอยากให้คอยแบบว่า remind ตัวเองไว้ว่าถึงเวลาแล้วอะมันไม่มีใครที่ต้องแข่งกันเอง แข่งกับตัวเองนั่นแหละค่ะเหนื่อยสุดอย่าไปแข่งกับคนอื่นเลย คือว่าเราไม่มั่นใจเพราะว่าพอมันไม่มีคนที่ทำงานคล้ายๆกันหรือว่าไปในแบบทางเดียวกันอะไรเงี้ย เราไปไม่ถูกไม่รู้ว่าจะไปยังไง ไม่รู้ว่าที่ทำอยู่เนี่ยถูกหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีตัวอย่างให้ดูด้วยแล้วมันก็การเปรียบเทียบมันก็ไม่ได้แย่ขนาดที่ว่าแบบเฮ้ยแบบห้ามเปรียบเทียบเลยเปรียบเทียบบางทีก็ดีหนึ่งอย่างคือเราก็เห็นว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างแต่ว่าพออย่างที่บอกก็คือพอมันไม่มีอะไรให้เปรียบเทียบอะ บางทีเราก็หลงทางอีกแล้วเป็นแกะตลอดไป บางครั้งที่ไม่รู้สึกมันไม่มั่นใจอย่างเงี้ย self esteem ต่ำมันก็เป็นเพราะว่าแบบเรื่องฮอร์โมนด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนกับงาน ที่แบบว่า พูดว่าแบบ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราเลือกไม่ได้อะไรเงี้ยแบบบางที ความไม่มั่นใจที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติที่เราไม่สามารถเลือกได้แต่ถ้าถามว่าทำยังไงให้ความมั่นใจกลับมา คือในหัวเราคิดอยู่ตลอดว่าที่เราไม่มั่นใจอ่ะเดี๋ยวมันก็จะหายไป เดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นปกติ ที่แบบเราทำแบบไม่ต้องกลัวว่าเราจะต้องแบบหาทางทำยังไง ให้แบบ มันดีขึ้นหรือว่า self esteem เราแบบดีขึ้นสูงขึ้นอะไรเงี้ยเพราะเราเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองแบบ trust the process คือเรื่องจริง เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็จะเชื่อในสิ่งที่เราทำ ก็มีบ้าง คือว่า มันก็เขาก็ไม่ได้ผิดในสิ่งที่เขาพูด แต่ว่า บางอย่างที่เขาพูดออกมา เช่นเขาพูดว่าในการที่เราทำงานแบบแนวเนี้ย บางทีเขารู้สึกว่าความหมายที่เราให้กับงานอะ มันแบบมันเยอะมาก result ของงานไม่ควรจะออกมาเป็นแบบนี้หรือเปล่า ทั้งที่แบบว่ามันเป็นแบบรูปแบบงาน abstract อะไรเงี้ย มันไม่ควรจะต้องมีแบบกฎเกณฑ์ของการทำหรือเปล่า อันนี้คือในมุมมองของเรานะ พอแบบว่าเขามาพูดเงี้ย เราก็แบบ อ้าว ทำไมเราถึงจะมีแบบกฎเกณฑ์ให้กับงานศิลปะ คำที่พูดว่าศิลปะ ไม่มีถูกไม่มีผิดอะเราว่ามันน่าจะแบบ เป็นจริงได้มากกว่านี้อะ นี่เรากำลังโดนจับยัดใส่กรอบกรอบหนึ่งที่เขาเป็นคนตั้งขึ้นมาหรือเปล่า
เหมือนกับว่าเราก็
ใช่
พยายามหนีมาโดยการทำงานนามธรรมและทำงาน abstract แล้วก็ยังโดนตีกรอบเหมือนเดิม
อืมใช่ ถ้าเกิดว่าเราเรียกแบบงาน abstract ว่าเป็นงานนามธรรมที่แบบว่า ไม่มีกฎเกณฑ์ แต่ทำไมสุดท้าย เขาก็ยังพยายามแบบว่า สร้างกรอบสร้างนู่นสร้างนี่ให้กับเรา คือก็ยังอยากลงไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า ไม่อยากแบบ limit ตัวเองไว้กับอะไรเดิมๆ แต่ที่อยากทำเป็นพิเศษเลยก็จะมีแบบ อยากลองปั้น เพราะว่า สมัยเรียนหนีปั้นมาโดยตลอด แล้วตอนนี้ก็เลยอยากลองปั้นแหละ เพราะไม่ต้องเรียนละ อยากทำงานที่แบบว่า เป็นพวก sculpture แบบ 3D ดูได้หลายๆมุม เพราะว่า painting อาจจะ ยังดูไม่ค่อยตอบโจทย์ในแง่ของดูได้หลายมุมขนาดนั้น แต่ว่าไม่สัญญานะว่าจะทำแต่ว่าอยากทำพูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อนประมาณนั้น ไม่มีการสัญญาใดๆเกิดขึ้น คือไม่ชอบคาดหวัง <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวผิดหวัง แต่ว่าโอ๊ะโอ๊ะ ตลกเลย อันนี้ตลก อันนี้ตลก ไม่ชอบคาดหวังเพราะว่าเดี๋ยวผิดหวัง แต่ว่า ก็ที่ไปเรียนอ่ะ ก็คืออยากแบบ มีเรียกว่าอะไรอะเห็นมุมมองใหม่ๆ เปิดหูเปิดตา แบบเพิ่มความเป็นไปได้ในการทำงาน เราจะได้มี อะไรใหม่ๆ ให้มาสร้างงานใหม่ๆ เพราะว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> สมมงว่า
ฝากติดตามช่องทางติดตามตัวเอง
ก็ถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของกาแฟเนี่ย สามารถติดตามได้ที่ Instagram เดี๋ยวค่อยคิด .kf อ่ะยังมีงานอยู่โซโล่วันนี้ อยู่ถึงวันที่17 September นะคะ ที่ Gallery VER ห้อง Project Room ค่ะ
งานชื่อ
งานชื่อว่า Neverland's End อะ สวย กาแฟหมดละ เกือบหมดละ แต่ว่า ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าเกิดชอบ ฝากติดตามเยอะๆค่ะ จะได้มี EP 2
ต้องตามไปถ่ายที่อเมริกา
ใช่ เดี๋ยวซูมมา สวัสดีค่ะ
ทำเหตุผลที่ตัดสินใจมาเป็นศิลปินได้ยังไง
<laughs>
พี่น้องมันอัดเสียงกันอยู่
ก็คือว่า ไม่ต้องตัดออกนะ เดี๋ยวชอบเลย